เดินแม่ เฮ้ยมึงเดินตัว ก็เดิน มึงเดิน กูจะไปไหนดีวะ มึงเดิน คันไม้คันมือนี่เลย
ไก่คุยแม่มัน
มึงเจอ
เอ้าแขวมื้อเช้ามึงได้อาบน้ำบ่ดิ
กูก็อาบแล้วเนาะ ปาดน้ำป่านนี้มึงก็อาบได้วะ
แม่กูต้มน้ำให้อาบ
เฮ้ย เฮ้ยอีโน่แล้วมึงอาบน้ำบ่ล่ะมื้อเช้านี่
ก็อาบสันตัวสบู่ซิ่งลิงพูนแล้ว
เฮ้ย
สบู่ซิ่งลิงพุ่นบ่ ของบุญมาพังเดือนน้องบ่นี่ ก็เออ
บ่ได้ บ่ได้
บักฝรั่งเป็นจังไหนสาวมินถึงมึงว่ามึงไปหาเขาจักเทื่อไป
ยังเลยว่ะกูยังบ่ไปหามันอยู่
เอ้า มึงคิดฮอดเขามึงมักเขามึงก็ไปหาเขาตัวบักฝรั่ง ถ้ามึงคิดฮอดเขาน่ะมึงก็ซื้อขนมซื้อนมให้เขาตัว
เขาอยากได้ iPhone 12มึงก็ซื้อให้เขา
ว้าย ไอโฟน12
เออเร็ว
เอ้า บักฝรั่งแล้วมึงเคยโทรหาเขาจักเทื่ออยู่บ่
ก็กูบ่กล้าแล้วเนาะอายเนาะโอ้ย
มึงสิไปอายหาสิเตงยังมึงก็โทรหาเขาเฟซหาเขาไลน์หาเขาซ้ำนี่
ก็กูอาย
มึงอย่าอ่อนหลายบักฝรั่งเอาหัวมากูสิเป่าคาถาจีบสาวให้
ว้าย
ว้า ย ถ้ามึงมักเขาอีหลีมึงก็บุกไปหาเขาอยู่ห้วนเลย เอาอยู่บอกกูสิพาไป
ไปห้องเทือนเลยบอกว่า
แม่น คันมึงมักเขามึงต้องไปหาเขา เออแม่นความไม่โน่เบาไปกูสิพาไป บักฝรั่งมึงคือกระจอกแท้ มึงมักเขาคือบ่ไปหาเขา เออมึงหักเขาแพงเขามึงคือบ่ไปหาเขา
บ่แม่จังซาน กูบ่รู้จักเขา
ว้าย มึงบ่รู้จักเขา
เออผู้สาวในเฟซบุ๊ก
ผู้สาวในเฟซบุ๊กหาทางบังมึงเอ้ย เอาตั้ง